ได้ขายตั้งแต่1 โมงแหละอากึม
ใครเนาะ
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวของมันใกล้นะดีแล้วสลับกันนะ แค่สองอย่างนี่นะแค่แรงมันเลย
เออ
มันหยิบห้าไข่ว่าหมด ยิบแผ่นไปเยอะแสงมันไปนอกเสียงเป็นยังไง
การอีกอันนึงก็อาจจะเป็นข้าวไข่เจียว
เนี่ย
จานละ20
เอาไข่เจียวมาเกิน
ข้าวไข่เจียวจานละ20ประมาณนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปซ่อมหัวแก๊สก่อน
อืม เนี่ยน้องอย่างน่าดีดี
ทำ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ตามวัตถุดิบของร้านเรามีแหละอากึมเพราะว่าร้านเรามีอะไรเราทำมันนั่น
เนี่ย
เราไม่อยากซื้ออย่างอื่น
เป็นก๋วยเตี๋ยวแท้กันมันกับเปลี่ยนอาหารน้ำหน้าเนาะ
จ้า
สลับกันดีแล้วดี
ถ้าเราซื้ออย่างอื่นมันไอ้นี่มันไม่มันเปลืองทุน
อืม เอามันคัดนี่ร้านนั่นน่ะ มันของซื้อแล้วอะ
ใช่ใช่เพราะบางทีไข่แล้วก็เออเอาไข่ของเราใช่เลยไม่ต้องให้มันเก่า
เออก็มันเหมือนไปหน้าเนาะ
ไข่ก็จะได้ลงใหม่ทุกวัน
ไป
ยังไม่ได้เขียนป้ายเลยนะ ยังไม่ เจ้าของยังไม่ได้เขียนป้ายเลย
ว่าแข่งเขาก็ยังบอกแล้วก็พูดเนาะ
เออ ไม่ได้เขียนป้ายบอกลูกค้าเลย มีข้าวมันไก่ด้วยเด้อ
ไม่หวานมันเป็นเดียว
หวานไม่มีค่ะพี่พลเราซื้อสักคูใบอยู่อะถุงนึงอะย่าอยากเอาต่อดิ
บ่มีหวานนี่ นี่ทอดกล้วยอย่างนี้
โอ้ไม่มีค่ะกล้วยไม่มี
ว่า แล้วน้องขนมเราเนี่ย
จ้ะ ถ้ามันไก่ต้องขาย30เพราะว่ามันมีน้ำจิ้มน่ะ
เนี่ยมันแบบ
น้ำจิ้มมันแพง
เอาที่นี่ก๋วยเตี๋ยวในวันไปวันมาอย่างนั้น
อืมอืม
กินได้ก๋วยเตี๋ยวแทนมันก็ว่าอยากว่า ขั้นดังไฟยังเว้นน่ะ
อ่า
เนี่ยยังไงมันเสียบของเขานะมากินนอนไฟดังไฟเนาะ
30ก็คุ้ม
คุ้มนะ
เพราะว่า ที่อื่นเขาขาย40คุณเอ๊ะข้าวมันไก่เนาะ
ว่ามี 40 45
เออ40 45ที่นี่ขายแค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะทุกคนจ๋า
มันเจ้าอยากมันไม่กินทำก็มันไม่เสีย
เดี๋ยวป้าติ๋มเอาให้ดูนะคะ
เป็นตัวอย่างหมอตะสอบ
ข้าวมันไก่
เนี่ยเดี๋ยวเราบ่ได้เฮ็ดได้จอบเห็นน้องเงินเสยน่ะ มันเลยเขาอยากเนาะ ทางไหน ทางไหนยายมองนี่ก๋วยเตี๋ยว มันจะหน้ามื้อเนี่ย
ฮะ
ข้าวมันไก่มื้อเนี่ย
ข้าวมันไก่บอกเนี่ย
มื้อนี้มีข้าวมันไก่มื้อเนี่ย
มีข้าวมันไก่2 วันแล้ววันนี้วันที่2ข้าวมันไก่มี2 มื้อละ มื้อนี้วันที่2เผื่ออยากกินมาเด้อ ชามละ30ข้าวมันไก่อ่ะ
นี่เขามันใกล้คุณเดียวเนี่ย
แม่นค่ะ
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวมันไก่มีวันละไม่กี่ชามหรอกแต่ว่าโปรโมทก่อน
ก็ได้กินนั่งกินข้าวมันใกล้กับแก
เมื่อกินทั้งมื้อจ้ะ
ไงเลยไม่รู้เลยเขามี
กินทั้งมื้อละ
<laughs> ยังไม่ได้เขียนป้ายเลย <laughs> ลูกค้ารู้แล้วก็สั่ง
เมื่อวานไปนาไปดูข้าวนาก็เลยไม่ได้มาเลย
ละ อ่า
ก็ได้เขียนทอดป้าย
มันท่านได้เขียนทอดป้ายแต่ลูกค้ารู้ก็สั่งละ
บัวบัวไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวจะว่าจะเมื่อว่าใจ
บัว
ไปสวนไปนะ
รอให้ดูนะคะทุกคน
ไปทุกอย่าง